เปิดอาชีพ Mr. Quoc สามีป้ายแดงปูไปรยา มดดำคชาภายังคอนเฟิร์มรวยมากจริงๆ ถือว่าเป็นงานแต่งในฝันของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ หลังจากที่แฟนคลับได้เห็นบรรยากาศงานแต่งปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์กในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่เบเวอร์ลีฮิลล์เมืองลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาไปแล้ว ที่นอกจากความรักของบ่าวสาวจะอบอวลแล้ว สถานที่และเครื่องประดับต่างๆ ก็ให้บรรยากาศแห่งความรักมากจริงๆ โดยปูไปรยาดาราสาวลูกครึ่งไทยสวีเดน ในวัย 34 ปี ได้เข้าพิธีแต่งงานกับ Mr. Quoc แฟนหนุ่มนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีวัย 46 ปี และที่แฟนคลับต่างบอกว่าแสบตาสุดๆ เห็นที่จะเป็นสร้อยเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาว ที่มีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านบาทกันเลยทีเดียว สำหรับมูลค่างานแต่งปูไปรยาในครั้งนี้ ก็ราคาแค่เบาๆ หากรวมกันทั้งชุดเจ้าสาวจากแบรนด์ดังสร้อยเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้ ค่าดอกกุหลาบทุกสายพันธุ์ที่มารวมกันอยู่ในงานนี้ และค่าตกแต่งสถานที่ใหม่ทั้งหมดก็แค่กว่า 260 ล้านบาท ซึ่งทุกคนต่างก็ตาลุกวาวสุดๆ กับจำนวนเงินมหาศาลในงานแต่งของเธอ และก็ทำเอาสงสัยกันไม่น้อยว่าแฟนปูไปรยานั้นคือใคร ทำไมยอมทุ่มจัดงานแต่งมากกว่า 200 ล้านบาทขนาดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะทราบแค่เพียงว่า Mr. Quoc สามีปูไปรยาเป็นหนุ่มเอเชียนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐี รู้จักกับปูไปรยาผ่านทางคุณแม่ ซึ่งตอนแรกฝ่ายหญิงก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องทำให้ความรักเริ่มก่อตัว อีกทั้งในวันที่คุณพ่อของปูไปรยาป่วย Mr. Quoc ก็อาสาไปเฝ้าไข้ให้ แม้จะยังไม่ได้รู้จักกันดีพอ จึงทำให้ปูไปรยาซาบซึ้งอีกทั้งยังเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการทุ่มเทในการทำงานของปูไปรยา จึงทำให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดี จนอายุที่ห่างกันถึง 12 ปีไม่เป็นอุปสรรคในความรัก กระทั่งได้ดูใจกันมานานมากกว่า 2 ปี ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุด พร้อมกันนี้ช่วงตอนหนึ่งในรายการข่าวใส่ไข่ ทางไทยรัฐทีวีมดดำคชาภา หนึ่งในพิธีกรยังได้เล่าเรื่องราวอาชีพของสามีปูอีกว่า Mr. Quoc สามีของปูไปรยารวยมากจริงๆ นอกจากจะเป็นนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีแล้ว ยังเป็นเจ้าของกาแฟที่ประเทศเวียดนาม อย่างเวลาที่หลายคนไปเที่ยวเวียดนามเชื่อว่าทุกคนก็ไปซื้อกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟของแฟนปูไปรยานี่เอง